I met get that.
Yeah.
What the but we want.
ไทนี่กลับมาก่อน ไทนี่ครับ ไทนี่ครับ ทางนี้ไทนี่ ทางนี้กลับมากลับมาเร็วทางนี้เร็ว โน่นเดินเดินขึ้นบันไดตามแม่ไปแล้ว
อยู่ตรงนี้
เดินขึ้นบันไดไปแล้ว
ทางไปพระอยู่ใน
แม่จะบินแล้วไปเร็ว
พระวิน
ผู้บริจาคทำบุญ เชิญที่ดินถวายกับพระธาตุลำปางหลวงนะครับ แล้วก็มีนางสาว อาวาลีนะครับ สิริวัฒนาและครอบครัวหนึ่งร้อยบาทกนกวัน พร้อมด้วยครอบครัวจากลำปางนะครับ หนึ่งร้อยบาทนางสาวบุญนิกา บึงผายและครอบครัวจากกรุงเทพ ที่เต็นท์ด้านทิศใต้ของวิหารหลวงก็จะมีผ้าป่าลอยฟ้านะครับ ผ้าป่าลอยฟ้านี้เราก็จะได้ถวายกับองค์พระธาตุลำปางหลวง ท่านใดมีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญในการถวายผ้าป่าลอยฟ้าก็ขอเชิญนะครับจะอยู่ที่เต็นท์ด้านทิศใต้ของวิหารหลวงถ้านำเงินของท่านนั้นอธิษฐานและก็ไปติดไว้ที่ริบบิ้นเงินของท่านก็จะเป็นปัจจัยของผ้าป่าลอยฟ้านะครับท่านใดที่จะทำบุญก็ขอเชิญนะครับ แต่ส่วนที่เต็นท์ด้านตะวันออกถัดไปนั้นก็จะมี
จับด้วยไหมจับกับแม่ไหม
ไม่อยากจับ
อ่าน้องก็มานั่งกับปู่เดี๋ยวแม่พาไปเดี๋ยวแม่ไปนั่งทางหนูนะลูกหนึ่งจอนอาจจะได้เห็นพี่ม้าด้วยอ่ะลูกจับจับเอาโอนติดลูกไหม
ฮะเฮ้ย
น้องน้องหกไหม
เขาจะมีความสุขกับการได้ออกวิ่งไหมนะ
พ่อน้องจะหกไหม
นี่
อืม
ถ้าไม่ได้วิ่งเลยจะไม่สบาย ร่างกายเส้นเส้นมันจะเยอะ
เหมือนที่ยืนอยู่เมื่อกี้หนูว่าน่าจะเบื่อเลยล่ะ
ฮะ อ๋อถ้ายืนนี่ปกติครับเวลาหลับเขาก็ยืนหลับ
อืม
ครับม้าจะเป็นสัตว์ที่ยืนหลับ ฮะ
มีแอบนอนหลับบ้างไหมคะนอนแบบนอนลง
ประมาณช่วงตีหนึ่งตีสองเงียบๆเนี่ย
อ๋อ
จะนอนลงไป
อ๋อถ้ามีเสียงก็จะไม่นอนอารมณ์เหมือนช้างเนาะ
ประมาณนั้นถ้าที่เขาคุ้นก็ไม่เป็นไรครับถ้าย้ายที่จะไม่ค่อยนอน
อ๋อ
ฮะ โอ้
ดูสิวัดสวยไหมครับตรงเนี้ย อืมอ่ะลูกถือเองเลยไหมจะได้เย็นๆเนาะ เย็นแล้วจะได้เลิกหงุดหงิดหน่อย
น้องอยากให้แม่ถู
ได้ไหม ใช่ครับเลิกงอแงไหมคนถือของแม่นะ
น้องจับ น้องน้องไม่อยากให้มันหล่นที่โดนที่ถนน
อ๋อ ง่วงนอนไหมคะ
ทำไม
ให้แม่แกะปิโป้ไหม แกะไหม
น้องเก็บเองเป็น
โอเคได้
เดี๋ยวใกล้จะโรงเรียนแล้ว
เออเหรอนะไปโรงเรียนมาแล้วต้องหาใครว่าใกล้ไปโรงเรียน
เฮ้ย
มีที่มายังไงบ้างคะเรื่องบ่อน้ำ
บ่อน้ำก็ท่านมาจากเมืองละโวลพบุรีมาสร้างจะไปสร้างเมืองปกครองเมืองลำพูนมาไหว้พระธาตุ มาไหว้พระธาตุเมื่อพันสามร้อยกว่าปีที่แล้วก็
น้องแกะเป็น
เห็นชาวบ้านไม่มีน้ำกินน้ำใช้ท่านก็อธิษฐานโกงเกิดหมูตัวหนึ่งมาคุยอินท่านก็บอกให้ชาวบ้านกับทหารช่วยกันขุดเกิดบ่อน้ำขึ้นมาไม่เคยแห้ง เมื่อก่อนก็ไว้กินไว้อาบ ตอนนี้ใช้กับพิธีสรงน้ำพระธาตุสรงน้ำพระแก้วมรกต
อ๋อ
เป็นหนึ่งในเก้าที่ใช้กับพิธี ที่ในหลวงรเก้าไม่สบายปีปีห้าศูนย์
อืม
เป็นหนึ่งในเก้าของประเทศไทยท่านเอาไปตักตักไปอาบเมื่อก่อน อ่ะ อันนี้ด้านหลังวัดนะครับ
ว้าวไทนี่ ดูพี่ม้าไหมมายืนดูพี่ม้าวิ่งไหม โอ้กินปีโป้ใหญ่เลย เย็นไหมคะโอ้เสื้อผ้าหมดเลยขึ้นไปต้องเปลี่ยนชุดแล้วแหละ อ่ะแม่หนีบให้โอเค เยี่ยม โตแล้วไปโรงเรียนยังไงทำไมกินแล้วเสื้อเปื้อน
ปักโอ้
อยากไปเร็วเชียว
ตอนนี้มันไม่ได้ใช้มาสองสามเดือนเพิ่งมาวิ่งก็ยังไม่
ไม่
เมื่อก่อนวิ่งเก่งแล้วมา เท้ามันแข็งก็เลยรัก
น้อย
ไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งมันไม่ค่อยดี วันเว้นวัน
เดี๋ยวพอแล้ว
อ่าได้เลยค่ะลูก
ไปเจอนี่ไปเจอลูกไป
ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ
เรามาจากมุมนี้กี้
ครับวนมาที่เดิมครับ
ใช่ออกมาจากตรงเมื่อกี้แหละถูกนะ
วนมาที่เดิมครับ ถึงแล้วเราจะจอดแล้ว
พ่อทักมาแล้ว ต้องต่อคิวด้วย
มากระโดดอยู่เหรอ
ตอนลูกค้ามันเยอะด้วยเนาะ
ครับมากระโดดอยู่เหรอ มาเดินเหรอ
มาเดินครับ กำลังเดินครับ
ไปถ่ายรูปกับจอนนี่ไหม
ผมไม่อยากถ่ายรูปจอนนี่
จับหน้าได้นะจอนนี่น่ารัก
ถ่าย ถ่ายสักรูปหน่อย ถ่ายเก็บไว้หน่อย
เนาะเดี๋ยวโตมาจะได้เอารูปไปดูแล้วน้องมาขี่ม้าที่ชื่อจอนนี่ด้วยเดี๋ยวแม่เขียนชื่อไว้ให้ด้วย
อ่า อ่า ใช่ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อย เดี๋ยวผมอุ้มลงครับ อุ้มลงครับ มาเร็ว ไป
เอาโทรศัพท์ให้ปู่ด้วยครับ
มาเร็ว
นี่เหรอ จอนนี่พยักหน้าแล้วไทนี่เหรอไทนี่เหรอนี่ชื่อจอนนี่อันนี้ชื่อไทนี่ เป็นเพื่อนกันได้ไหม
นั่งข้างบนไหม
หรอ
นั่งข้างบนเหรอลูก
ป่าไปนั่งป่าขึ้นไปนั่งก่อนนะแม่ถ่ายรูปให้